สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สี่ ทุกคนในคลิปนี้นะคะครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด สี่จุดสาม หน้า เจ็ดสิบหก ค่ะ อ่ะ มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะซึ่งในแบบฝึกหัดนี้นะคะจะเป็นเรื่องของลำดับการคิดเลขนะคะมีเครื่องหมายคละกันมาเยอะแยะเลยมีมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายแต่ลำดับการคิดมีหลักการอย่างไรถ้าโจทย์ไม่ได้บอกวงเล็บมาซึ่งถ้าเป็นแบบมีวงเล็บเนาะเราก็จะรู้กันว่าให้ทำในวงเล็บก่อน แต่ถ้าไม่มีวงเล็บล่ะครูฝ้ายเคยสอนในการคิดเลขเร็วแล้วเนาะอยู่ในห้องเรียนนะคะว่าถ้าเจอเครื่องหมายไหนให้ทำก่อนเรามาดูกันเลยตอนนี้เนาะเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งเนี่ย เราเจอเครื่องหมายอะไรกันบ้างลบกับลบใช่ไหมคะเจอเครื่องหมายลบและเครื่องหมายลบใส่ลงไปเลยนะคะเด็กๆจากโจทย์มีเครื่องหมายลบและเครื่องหมายลบลำดับการคิดนะคะลำดับขั้นการคำนวณภาษาง่ายๆก็คือลำดับการคิดเลขเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องทำยังไงก่อนมันเป็นเครื่องหมายเดียวกันให้เราทำเครื่องหมายจากซ้ายไปขวา เจออะไรก่อนเจอลบแล้วค่อยทำลบเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งคือ ทำลบขั้นตอนที่สองก็มาทำลบต่อนะคะง่ายมากเลยแบบฝึกหัดนี้ไม่ต้องคิดเลขแบบฝึกหัดนี้คือการ ใส่เครื่องหมายให้ถูกเท่านั้นเองคือจัดลำดับให้ถูกพอเราจัดลำดับถูกแล้วเดี๋ยวแบบฝึกหัดถัดไปเราไปฝึกคิดเลขเนี่ยแล้วมันจะถูกต้องนะคะเอาต่อเลยเห็นไหมว่าง่ายมากเลยอ่ะข้อที่สองเด็กๆเจอเครื่องหมายอะไรกันบ้างคะอันนี้เครื่องหมายอะไรเอ่ย เจอเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วการคิดต้องทำยังไงก่อนครูฝ้ายสอนแล้วในห้องเรียนว่าถ้าเจอเครื่องหมาย คูณหารนะคะคูณต้องทำคูณหารก่อนตอนนี้เจอเครื่องหมายคูณกับบวกนะบวกกับคูณทำเครื่องหมายคูณก่อนนะคะจากนั้นค่อยทำบวกนะคะถึงแม้ว่าบวกจะมาทางซ้ายก็ตามแต่ว่าเราต้องยึดเครื่องหมายคูณเป็นหลักให้ดำเนินการก่อนนะคะแบบนี้เนาะ ข้อที่สามค่ะเจอเครื่องหมายอะไรบ้างเจอเครื่องหมายหารและเครื่องหมายคูณถ้าเจอหารกับคูณเนี่ยมันอยู่ในลำดับขั้นเดียวกันนะคะลำดับขั้นการคำนวณตามหลักการดำเนินการทางคณิตศาสตร์เราจะยึดว่าถ้าเจอแบบขั้นเดียวกันเนี่ยนะคะให้ดูว่าตัวทางซ้ายเป็นเลขอะไรเออเป็นเครื่องหมายอะไรให้ทำก่อนตัวทางซ้ายเป็นเครื่องหมายหาร ก็ให้ดำเนินการหารเป็นขั้นตอนที่หนึ่งแล้วคูณเป็นขั้นตอนที่สองนะคะแบบนี้นะทำหารแล้วค่อยทำคูณ ถัดมาค่ะข้อที่สี่เจอเครื่องหมายหารกับหาร อันนี้ก็ทำหารตัวทางซ้ายก่อนนะคะทำหารก่อนแล้วก็มาทำหารตัวทางขวา นะคะถ้าเป็นเครื่องหมายเดียวกันแบบนี้ ข้อที่ห้าค่ะจากโจทย์มีเครื่องหมายอะไรบ้างมีสามเครื่องหมายเลยนะมีลบ มีหารแล้วก็มีบวก อ่ะลองดูซิลองเรียงลำดับ ลำดับขั้นของการคำนวณทำอะไรก่อนเจอลบเจอหารเจอบวก ต้องเอาทำหารก่อนใช่ไหมคะลำดับขั้นที่หนึ่งคือทำการหารก่อนแล้วเราจะมาเจอลบกับบวกซึ่งลบกับบวกเนี่ยตามลำดับขั้นแล้วนะคะตามหลักการทางคณิตศาสตร์นะคะการดำเนินการทางคณิตศาสตร์มันอยู่ในขั้นตอนเดียวกันซึ่งต้องทำตัวทางซ้ายก่อนตัวทางขวาซึ่งลบกับบวกลบกับบวกค่ะขออภัยลบกับบวกอะไรอยู่ทางซ้าย ลบใช่ไหมคะทำลบต่อจากหารแล้วก็ค่อยทำบวกเห็นไหมคะว่าง่ายมากเลยแป๊บเดียวเองอ่ะมาต่อใน ข้อที่หกเลยนะคะมาทำด้วยกันเลยเด็กๆต้องตอบตอบไปด้วยนะอย่าให้ครูฝ้ายพูดคนเดียวนะคะต้องคิดตามไปด้วยกันอ่ะจากโจทย์มีเครื่องหมายอะไรบ้างมีลบมีคูณมีบวกทำอะไรก่อนตอบเร็วทำคูณก่อนแล้วก็ลบกับบวกทำอะไรก่อนลบมาก่อนอ่ะทำลบแล้วค่อยทำบวกนะคะแบบนี้นะ ข้อที่เจ็ดค่ะเจอเครื่องหมายอะไรบ้างเจอบวกเจอคูณเจอหารอ่ะเรามาดู บวกเนี่ยเราทำทีหลังอยู่แล้วแต่คูณกับหารเราทำอะไรก่อนมันอยู่ในขั้นตอนลำดับขั้นเดียวกันมันอยู่ในลำดับเดียวกันแต่ว่าคูณเนี่ยมาซ้ายหารเนี่ยมาทางขวาเพราะฉะนั้นทำคูณเป็นขั้นตอนที่หนึ่งหารเป็นขั้นตอนที่สองแล้วก็ค่อยมาทำบวกเป็นขั้นตอนที่สามนะคะแบบนี้นะ ข้อที่แปดค่ะเจอเครื่องหมายอะไรบ้าง เจอเครื่องหมายหารเจอเครื่องหมายคูณและเจอเครื่องหมายบวก มาดูเลยเจอหารกับคูณเนี่ยอยู่ในขั้นเดียวกันแต่ว่าหารมาทางซ้ายทำหารก่อนเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง ทำคูณต่อเป็นขั้นตอนที่สองแล้วก็ค่อยทำบวกเป็นขั้นตอนที่สามนะคะอามาคิดเลขค่ะช่วยกันคิดเลขมาเลยเนาะครูฝ้ายขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงลงมานะคะจะได้เห็นครบเลย ข้อหนึ่งคำตอบได้อะไรให้โยงไปอ่ะวิธีการคิดเลข มีลบกับบวกทำอะไรก่อนลบกับบวกอยู่ในลำดับเดียวกันนะคะจัดการตัวทางซ้ายก็คือเครื่องหมาย ลบ สามสิบสองลบออกสิบสองเหลือยี่สิบถูกไหมอ่าเหลือยี่สิบ ยี่สิบแล้วไปบวกกับเก้าเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเก้าไปชี้ที่ไหนไปชี้ข้างล่างนะคะล่างสุดเลยไปโยงไปหายี่สิบเก้าเลยนะคะ ต่อค่ะข้อที่สองเด็กๆเจอเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายคูณเด็กๆคิดว่าจะทำเครื่องหมายอะไรก่อนคะนี่ลบกับคูณ คูณใช่ไหมเราต้องทำคูณก่อนสิบคูณกับสองเป็นยี่สิบแล้วเอาสามสิบสี่มาลบออก อันนี้สามสิบสี่ลบออกยี่สิบเหลือ สิบสี่นั่นเองสิบสี่อยู่ไหนอยู่ตัวนี้ชี้ไปเลยนี่ไงคะง่ายๆมันคิดเลขง่ายมากเลย ข้อสามเจออะไรเจอบวกกับหารทำอะไรกันก่อน ทำหารใช่ไหมทำตัวนี้ก่อน ห้าหารด้วยห้าเหลือหนึ่งเอายี่สิบห้าไปบวกเหลือเท่าไหร่ อ่ะได้เป็นเท่าไหร่ได้ยี่สิบหกใช่ไหมคะชี้ไปตัวแรกเลยนี่ง่ายๆเลยนะคะสุดท้ายเจอหารกับคูณทำอะไรก่อนอันไหนมาก่อน หารมาทางซ้ายทำหารก่อนนะคะ เนี่ยหลายคนเนี่ยถ้าไม่รู้ลำดับขั้นการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ หรือว่าเข้าใจผิดเนี่ยเข้าใจลำดับขั้นผิดเนี่ยก็ทำให้คิดเลขผิดนะคะครูฝ้ายขอขอย้ำเด็กๆเลยว่าให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามขั้นตอนทางคณิตศาสตร์นะ สิบห้า หารด้วย ห้า เหลือเท่าไหร่ เหลือ สาม แล้วเอา สาม มาคูณ สาม ที่หลังเป็น เก้า นะคะ ชี้ไปที่ เก้า ถ้าใครดำเนินการผิดขั้นตอนนะ ก็จะชี้ไปที่เลขผิดอันนะคะ นี่คือ ลำดับขั้นการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ค่ะ ตามเครื่องหมายให้ถูกต้องนะ ถ้าไม่มีวงเล็บนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ครูฝ้ายก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อเลยเนาะ ในแบบฝึกหัดถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ